สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้นะคะ ชื่อนันนิชานะคะ นัทนิชาเนาะโอเค ก็คือน้องใบชานะคะ โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นสกูชี่ที่น้องสั่งไปเนาะเราก็จะมาเทออกมาเลยนะคะโอเค ก็จะนับให้ดูนะคะ ว่ามีกี่ชิ้นนะจ๊ะโอเคเนาะแป๊บนึงนะคะ สีก็คืออันนี้คือสีที่เราแต่งนะคะทุกคนมันก็เลยแบบสีมันก็เลยแบบ ละมุนนิดนึงเนาะ โอเคมา ดูกันนะคะ อันนี้ชิ้นอันนี้ที่หนึ่งนะคะ ที่สองอันนี้ สามนะคะ สามแล้วนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27นะคะ 28 29แล้วก็30นะคะ โอเค เราก็ข้ามขั้นตอนไปติดสกอตเทปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ จัดส่งให้วันอังคารทุกออเดอร์นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย